นี่นะคะ การพันหูตะกร้าก้ามปู จะพันให้ดูนะคะ สาวหวายก่อน พอถึงสุดตรงนี้นะ แล้วก็ลอดมาข้างล่าง จะลอดมาข้างล่างเนี่ยค่ะ นี่ ลอดมานี่ ลอดมาตรงนี้ นี่นะคะ การพันหูก้ามปูนะคะ ต่อไปเราก็จะ มาปิด ปิดตัวนี้นะ ปิดตัวนี้ ปิดหัวตะปูตัวนี้ ตัวต่อตัวนี้ เข้ามาแล้วก็ วนมาทางนี้ก่อน วนมาทางนี้ มาทางนี้ ค่อยๆดูนะคะ แล้วเราก็จะมาลุย ฝั่งนี้ มาฝั่งนี้ กากบาท มาตรงนี้ มาฝั่ง ลืมไปมันต้องกากบาท กากบาทนี้ กากบาทนี้ เพื่อที่จะได้ปิดตัวนี้ ปิดตัวนี้นะ ตัวต่อนี้นะ
กลาง ตรงกลางมาไปลูกนั่ง
ร้อยตอนนั้น
ก็มาปิดตัวนี้นะ ปิดตัวนี้ ตัวต่อตัวนี้ แล้วเราก็มา กากบาทอีกรอบ เพื่อที่จะได้ปิด ปิดหวายให้หมด ปิดให้หมดนะคะ แล้วปลายหวายมันเหลือใช่ไหม แล้วเราก็ตัด
แปดเหลี่ยม
ตัด
ไม่เหลี่ยม
ตัดนะ สอด
ผมไม่หาดีกว่า ไม่ใช่
สอดเก็บอย่างนี้ ตัวนี้ก็ปล่อยไว้งี้แหละ ปล่อยไว้งี้ ปล่อยปลายไว้ ถ้าคนนี้ไม่มีปืนนะคะ ต่อไปเราก็จะมาพัน พันก้ามปู ก้ามปูตัวนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ อันดับแรกเราสอด สอด สอดเข้าหา
อันนี้แปดเหลี่ยมใหญ่เล็กนี้
สอดเข้าไปข้างในแล้ว
ดี ดี
เราก็วน วนตัวนี้นะ วน ปล่อยปลายไว้อย่างนี้ ปล่อยไว้อย่างนี้ ปล่อยปลาย ปล่อยปลายไว้ แล้วเราก็มาพัน พันก้ามปูแล้วนะคะ พันก้ามปูแล้ว จะมาพันก้ามปูแล้ว นี่ปล่อยปลายไว้เลยนะ เพื่อที่จะมาพันทับ ตัวนี้ เดี๋ยวก็จะมาพันทับ พันปากนี่จะมาทับตัวนี้ นี้เราก็จะพันก้ามปูไป พันก้ามปูไป ปลายตัวนี้ปล่อยไว้ยาวๆเลยนะ ปลายตัวเนี้ยปล่อยไว้ยาวเลย พันก้ามปูไป
ไม่เรา
พันไป เห็นไหมคะ เห็นชัดไหม วิธีพันหูก้ามปูตะกร้านะคะ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า อะไรที่หาแผ่น เขาว่า ก็คือเนี่ยไปคือได้แปดเหลี่ยมไปอ่ะ แปดร้อย ยิ้วไม่พอ ว่าไปเบอร์เดียว
ต่อไปเราก็จะมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ แล้วก็เอามาข้ามมานี่เลย ข้ามมานี่ ข้ามมาฝั่งนี้เลย พัน พันให้ปิดหวายนะคะ
และไปให้ให้มาของให้เอาของไปนวดของจากถังนวด เพราะมันนวดแล้วสองวันห้าวัน
พันให้ปิด
มันหมดแล้วนะที่ที่มันมีที่เล็กเลยที่นะที่เกี่ยวนั้นน่ะ มันจะแห้งอีกนะอันนี้ก็ไปหมดแล้วนะไม่ใช่ไม่ใช่นะ เลยเนี่ย ที่จะต่อ ที่ต้องมามามา ที่วันนี้แหละ
พอจบตรงนี้ พอถึงตรงนี้เสร็จ แล้วก็มาพัน พันเข้ามาข้างใน พันเข้ามาข้างใน เข้ามาข้างใน แล้วเราก็วน วนนี้นะ วน เข้ามา ปลายหวายแล้วก็ตัด ตัดให้ยาวหน่อย เพื่อที่เราจะได้พันทับ
แปดเหลี่ยม
พันตัวนี้นะ เห็นไหมคะ
ดีเบอร์กลางนะไม่ใช่เบอร์เล็กนะ
เราพันเสร็จ พอเราพันเสร็จ เราก็สอดมาข้างใน
ไอ้บนกลางแปดเหลี่ยม
สอดมาข้างในแล้วก็มาวน
ไอ้บนแปดเหลี่ยมเบอร์ใหญ่
วนตัวนี้นะ
เออ
วนตัวนี้
ไอ้ดีเบอร์กลางนี่คือเท่าไหร่
แล้วเราก็
นี่เป็นร้อย
นี่ แค่นี้ไม่มีหลุด ไม่มีหลุดนะคะ แต่ต้องปล่อย ปล่อยปลายไว้ยาวๆ ปล่อยปลายไว้ให้ยาว
โตโต
สองฝั่ง
ดี
ตัวนี้เราก็เวลาเราพันปากเราก็พันทับไปเลย พันทับไปเลย ไม่ต้องยิงนะ เนี่ย ไม่ ไม่ต้องยิง สำหรับคนที่ไม่มีปืนนะคะ นี่คือจบมือก้ามปู ต่อไปเราก็จะมาพันปาก พันปากตรงนี้นะ พันปาก เราก็จะพันทับตัวนี้เลย ข้างนี้ก็เหมือนกัน ทำเหมือนกัน ปล่อยปลายไว้ ปล่อยปลายไว้
นี่พอปะ
นี่คือพันหีก้ามปูนะคะ
แต่เรียมเบอร์เบอร์เบอร์กลาง
ต่อไปเราก็จะมาพันปาก
ไอ้เบอร์กลาง